กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมป๋าศักดิ์ทีมงานของจอห์นดิสนะมา วันนี้ก็มาอยู่ในหน้าของ PG Lucky Lego นะฮะ มีทุนมา 70K นะฮะท่านผู้ชม มาเริ่มเบ็ด400เลยแล้วกัน ก็ อยู่ในหน้าของ UEA8 นะ ย้ำนะฮะท่านผู้ชม วันนี้รีวิวกันหน่อย ซื้อเลยฮะเบ็ดแรก 30,000 ก็อย่าลืมไปรับโปรโมชั่นด้วยนะฮะ รับโปรนะฮะสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าได้เลยฮะไปรับกันเลยนะครับเข้าไปดูกันเองถามแอดมินเลย นะ เบ็ด400ครับซื้อ 30,000 จะรอดหรือจะร่วง วันนี้ก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะฮะเดี๋ยวจะเดินทางไปจังหวัด ก็ ขอปั้นหน่อยนะท่านผู้ชมขอปั้นให้ขึ้นแสนนะ ไม่รู้จะขึ้นให้หรือเปล่า ก็มาลุ้นกันนะ ถ้าขึ้น 100K ได้ก็ จอบอจบเลยนะฮะ สวยดอกนี้ฮะ 12,000ไม่น่ารอดโอ้โหเฮียดอกนี้ แตกไปดิ 48,000 <laughs> โอเค เฮ้ย ลองเชิงไม่กี่รอบนะแล้วก็ซื้อนะผู้ชม ดอกนี้แตกนะขึ้นแล้วนะตอนนี้ <laughs> กำไร 30,000 ขึ้นมา 100,000 เฮ้ยเอาว่ะ UEA วันนี้ วู้ แตกจัด เฮ้ยโคตรแตกเลยวันนี้ แต่ละเกม แตกมากครับผู้ชม โอเคพอใครสนใจก็จะปักลิงก์แล้วก็ใต้คอมเมนต์นะ ก็บอกกันมาได้ฮะชอบเกมอะไรนะผู้ชมผมจะจัดให้เลยแล้วกันนะฮะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็ขอขึ้นแสนปั้นทุนนะเดี๋ยวก็จะไปเล่นเกมอื่นกันต่อ เฮ้ยแต่แม่งเอาว่ะขนาดซื้อเบ็ดแพงสูงสุดนะผู้ชม 65,000 โอเคครับกำไรมา 34,000 พอแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวปัดเศษก่อนละกันนะผู้ชม ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไปละท่านผู้ชมไปต่างจังหวัดก่อน